กับสบายดีพี่น้องบ่ถึงมองทุกบอนบ่สิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีนะพี่น้องบ่สิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่านะพี่น้อง เจ๊เกาเหลาพี่น้อง อ่าน้องมอสมาหาพี่น้องมื้อนี้
ปะลุง
ก่อนมื้อสิมากะ
ป้าใหญ่ใจดี
ขอบคุณเอื้อยเนาะ เอื้อยอันใจดีทางกาตาร์พี่น้อง เพิ่นฝากเงินผ่านเฮามาซื้อของให้น้องมอสพี่น้อง เงินทั้งเบิดกะพันหกพี่น้อง
น้องมอสขอบคุณป้าได้ไหมขอบคุณป้าละลายเด้อ
ขอบคุณป้าหลายเด้อที่ฝากเงินมาซื้อ
ซื้อนมซื้อกับปลากระป๋อง
ซื้อนมซื้อปลากระป๋องให้น้องมอส
ให้ครอบครัวเฮา
อ้าว
ให้ครอบครัวน้องมอสพี่น้อง
ว่าบ่เป็น
มีหลายอย่างพี่น้อง ที่เฮาสิให้น้องมอสมื้อนี้ให้น้องมอสมาเลือกเอาเป็นขนมนมเนยพี่น้อง มากับคนงามประจำหมู่บ้านพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พาร้านซ่ามาให้ มาให้กับเราจะมันมาบ่ถือ
มาเป็น น้องมอสเลือกเอาแล้วลูกขานม
เอาเบิ่งเบิ่งไอ้สอยเลือก
เออ
เออบ่เป็นแล้ว
งบงบ
ตัวใดตัวนี้
แม่นค่ะ กะของกินของใส่น้ำเด้อน้องมอสบอกว่าสิเป็นสบู่ยาสระหัว
อ้าวเอาของใส่ก่อนสินะเฮ้ย
แบบว่า งบเพิ่นกาให้เฮามาน่ะพันหกที่แรกเฮาบอกเอ้ยไปพันหาเพิ่นโอนเข้ามาพันหกเนาะ
เลือกบ่เป็น
อ๋อ
เอากระสอบกล้อง
เอาหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาเลือกให้ เว้ย ได้ขออนุญาตเด้อขออนุญาตจะขอเงินก่อน
ค่ะ
เรียกที่ให้ว่าแม่น้องเทนทำไมเสือกจังเนาะ
เพราะว่า
แล้วก็เอาของใส่ก่อนจะมาของกินเนาะ
แม่น เป็นแถบสบู่ยาสระหัวแม่น้องเทนจันให้
อันนี้มันจะพูดเฮ้ย
แม่นยาสระหัวเลย
แชมพู
แชมพูค่ะบ่ฮู้ว่าจะสระอะไรสระได้หมด
อืมเอาอันนี้นะ อันนี้เอาไป
อ่าน้ำมอสถือออกมา นี่ว่า
เพราะว่าร้านซ้ายมันเลือกบ่เป็นเฮาก็ได้เลือกให้เรื่อยเด้อก็บ่ว่ากันเด้อ
แม่นบ่เป็นหยังปกติก็แม่น้องเทนเพิ่นก็ซื้อไปให้ประจำอยู่แล้วหั้นนะ
นี่เราจะเลือกให้น้องมอส เลือกให้น้องมอสครับ
ยาสีฟัน เอาคอนเกตน่ะติเฮ้ย
เฮ้ยนี่เห็นบ่
แม่นแม่นมันสิดีตัวนี้
อ่ะฮะ
สบู่
สบู่ตาลูกแก้วนี่แหละมันหอม
แม่น
นี่หอมอีกแล้วเฮ้ย
แม่นหอมรุ่นนี้หอมเฮ้ย
อ๋อ อืม โอเคเราครบแล้วบัดนี้ของพวงนมเนาะ
แม่นนม พี่ได้นม
ไป
โดย สบายดีคิงคำสบายดีปะลุง
เดินทางที่สมุนแล้วบ่
นี่ล่ะ
อ้าเจ๊ซอยอะไรเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊ใหญ่เออ
เอาคงก็เป็นน้องเทนกำลังเอาของพี่น้องเอาอย่างกะลัง
นี่
แม่นเสียเอาใหญ่หรือน้อยก็ได้แม่น้องเทน
อันเอ็งว่าน้อยมันกินง่ายนะน้องหมี่เลย
แม่ก็แล้วแต่ค่ะ
เนาะ
หรือสิเอาเอาไปซองลังก็ได้
แล้วแต่เอาแล้วแต่เอื้อย
แต่เอื้อยเพิ่นสั่งมากอะงมงวดจืดลังหนึ่ง
ว่าจืด
ร้านกินอยู่บ่
มันบกกินนมจืดนะ
เออเพิ่นบ่กินนะเอื้อยขออนุญาตเอาเป็น
กินกินแต่อันนี้แล้วจะซอยนะ
แม่ก็แม่น้องเทนก็เอาซองลังพอเพิ่นสั่งซอง
โอเค ยังมาผู้เสียว
เพิ่นสั่งซองค่ะ ขออนุญาตได้อเอื้อยอัน เพิ่นเพิ่นบ่ได้กินบ่แม่นว่าอันนั้น
อ่า มันเอื้อยเนาะ
ได้เบิดทุกอย่าง
เดี๋ยวไปเอื้อยพอไปนวดน้ำท้องหนึ่งเนาะแต่ว่า
ได้ ได้ได้
ไอ
ปลากระป๋องกะเอาเอาแพ็คหนึ่งแม่น้องเทนพอเอ้ยสั่งซองเนาะกะแบ่งเอาเป็นแป้งนัวมันสิได้หลายอย่าง
เอาเป็นนัวนะเพราะว่า ท่านบ่มีมันเป็นนัวก็กินบ่แซ่บเด้อ
มีน้ำแก๊สหนึ่ง
นี่
แม่น
อันนี้จะว่าเพชรจะเคยเชียว
แม่นเพชร
อันนี้เด้ ธรรมดา
นี่เอาตัวสีสมหน่อยสิผู้ดีแซ่บ
นี่นี่
สีสมแม่น
รสต้มยำกุ้ง
แม่นพี่น้อง
ตัวนี้มันจะเคยรสสุกี้
ถามน้องมอสน้องมอสมากินรสใด
ฮะ มาบังดู
น้องมอส มากินรสชาติใด
มาม่าเนี่ยนะมันกินอะไรกัน
เอาไปเลือกเบิ่ง
ปลาเสือมีแต่อาเป็นคนเลือกอาบ่ได้กินน้ำมัน
เอาห่อที่สุด
ที่สองบ่
นาน
เอาแสดงว่ามึงถือ มึงเลือกถือเจ๊
เป็นยังไงครับมันมันเลือกเยอะ
หามา
สรุปอ่านสรุป เอฟ ซี ว่าไผสิกินเนาะน้องมอสหรือแม่น้องเทน
น้องมอสน้องมอสทำบ่กินดอก อันนี้บ่คอยเป็นไหน แป้งนัวเนาะ
น้องก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะ
แล้วก็เกลือละลายเด้อสำหรับอันเขาแนวอยู่แนวกินร้านไส้เขาเนาะแต่ว่าให้เจก็เราเป็นสะพานบุญให้ร้านเราก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงก็เก็บอะไรความใส่อย่าที่มีเรื่อยเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยอีกครั้งเนาะที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะเพิ่นฝากมาอุดหนุนเฮาแล้วก็
โอ้ยคนลูกได้ในรอบรายเดือน
แม่น
ไหนเอ้ย
ฝากมาอุดหนุนเฮาแล้วก็ให้น้องมอสพี่น้องก็
น้องมาก็ขอบคุณป้าอีลูกล่ะขอบคุณ
ก็บ่คิดว่าฟันพี่น้องก็ว่าสิ
ขอบคุณป้าเด้อ
เวลา
มีเข้ามาเนาะ
ที่
ส่งเงินมาให้
ที่ส่งเงินมาให้
มาซื้อมาม่าปลากระป๋อง
มาม่าปลากระป๋องแล้วก็นม
หลายอย่างเนาะอันนี้คือข่าวแรกเอ้ยเอ้ยต้นนี้แหละ
แม่นค่ะ แป้งนัว
อันนี้สำคัญ
เงินเงินพันหกเนาะก็เฮาก็เอามอบของให้น้องมอสพี่น้องเป็นของกินของใช้
หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เรากินของใส่น้ำตาลปลากระป๋องไหนนะ
น้ำตาลปลากระป๋องได้ครบหมดทุกอย่างเนาะแม่น้องเทนก็ได้มีทุกอย่างพี่น้อง
แม่นแล้วแม่นแล้ว แล้วก็ให้เรื่อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรื่อยเด้อ มีเงินเนาะทองใส่ละลายเนาะโอ้ย
เงินไหลนอง
ลิ้นแข็งเนี่ยบ่ได้ละบ่ได้หลายเดือนแล้ว
เงินไหลนองทองไหลมาเรื่อยให้ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าจ้า
จ้ะ พอกันเทือนน้องมอดบาดพี่น้อง
เดี๋ยวเราก็ส ไปส่งของอยู่กับน้องมอสพี่น้อง
โดยเพราะว่าคันใส่ร้านเอาไปก็สิบ่ไหวดอกรถอีห้างหั้นนะมันห้าง
เพิ่นเอาไปบ่ได้
ให้ให้เอเจมันเอาไปส่งเฮือนเนาะ ขอบคุณอีกรอบเว้ยเอ้ย
พอๆกันอยู่กับน้องมอสพี่คำขอบคุณ
โดย
ขอบคุณป้า
คุณป้าใจดีเด้อที่อุดหนุนพิงคำ
ขอบคุณป้าใจดีหลายๆเด้อที่
อุดหนุน
อุดหนุนกินข้าวให้ป้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
เออ
กลับมาก็ได้ร้อยล้าน
อ๋อ
สาธุ
ทู ร้านสาวก็มาให้พรขาดชะเนาะเอ้ยเนาะ สมพรปากร้านสาวเด้อ
ร้อยล้านบาทเลย
มาพอๆกันเฮือนน้องมอดบัดนี้
พอไว้กันน้องมอสพี่น้อง มากับน้องใบหม่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะฮอด บ้านน้องมอสล่ะพี่น้อง มาฮอดเพื่อนน้องมอสแล้วพี่น้องเขาน้องใบหม่อน ที่แรกเขาว่าเสียไปให้อยู่หน้าเนาะพอดีน้องมอสว่าเอามาให้อยู่เฮือนก็ได้เอื้อยเพิ่นว่า น้องมอสอยู่อยู่บ่เด้อพี่น้องมันสิเป็นเฮือนเพิ่น ครอบครัว เป็นบ้านของน้องมอสออกมาเอาของน้องมอส มอส
สวัสดีปะลุง
ใบหมอนมอดก่อน
ตอนนี้
เฮาสิดึงรถหมด ซาเล้งเฮาก็มอดก็บ่ได้ น้องมอดมอดเป็นบ่
มอบ่เป็นได
มอดบ่เป็น ซาเล้งเฮาก็มอดบ่มอดยากพี่น้อง ก็เลยใช้น้องมอดเอาของเขาในเฮือนเพิ่น เฮาสิบ่ได้ซอยเอาน้องใบหมอนซอยไอ้มอดเอาเข้าไปหน่อยลูก ก็จะได้ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอบคุณเอื้อยอีกครั้งเนาะ ที่แบบว่าซื้อของสนับสนุนเฮาแล้วก็ให้น้องมอสได้กินได้ใช้นำพี่น้อง ก็ขอบคุณเอื้อยทางกาตาร์หลายๆ อันนี้สิเป็นบ้านน้องมอสนะพี่น้อง น้องมอสอยู่กับใครลูก
อยู่กับหมู่
เขามานอนบ้านอยู่
ฮะเขามาพัก
ฮะ
เขามานั่นว่า
อ๋อกับไผ กับเอื้อย อันนี้สิเป็นบริเวณนะบ้านน้องมอสนะพี่น้อง ขออนุญาตด้วยน้องมอส เป็นที่นอนเพิ่นพี่น้อง อ๋อพ่อกับแม่นอนหน้าบ่
แม่ก็พอเป็นนอนอยู่นะ
ไปเยี่ยมได้นอนใช่ค่ะ
ไปเยี่ยมนอนอยู่
นั่น
นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านนอนนำกัน อ๋อ นี่เด็กของกินของใส่เพิ่น ก็ถือว่าได้เฮิงเติบเลยน้องมอดเนาะ
แม่
มาให้น้องพอได้กิน
เจ้ากุ้งเกี่ยวเขาจ้ะ
ฮะ กุ้งเกี่ยวข้าวน้องมอสว่าพี่น้องบ้านป้า ขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยสิ ขออนุญาตถ่าย แถวอันครัวน้องมอสพี่น้องแถวบ้านน้องมอส ที่ เพิ่นก็มีแบบ อันนี้สิเป็นครัวเพิ่นเนาะพี่น้องใกล้จากเฮือน บริเวณบ้านน้องมอสพี่น้อง ห้องน้ำเพิ่นก็มีแล้ว ไดเพิ่นก็มีแล้วพี่น้องก็พอได้ ก็ถือว่าสมบูรณ์เติบเลยเนาะพี่น้องจากที่เพิ่นบ่มีหยังเบา พอเพิ่นเข้ามาซอยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเกาเหลาเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณล่วงหน้า ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อพี่น้องไปแล้วสบายดีพี่น้อง